มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รวมเลขแรง ท่านอ้นซื้อครั้งแรก เลขไอ้ไข่ อ่างน้ำมนต์ เลขคนดัง ครอบครัวจอมปลวก เกือบสุดท้ายของปีแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ กับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองสลากออกผลรางวัลลอตเตอรี่จากสนามบินน้ำ ลุ้นใครจะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ค่ะ สำหรับเลขท่านอ้นนะคะ ร่วมพิธีบวงสรวงพ่อปู่พญานาคที่แลนด์มาร์คพญานาคริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนม ชาวบ้านรอต้อนรับแห่ส่องทะเบียนรถคือ สามขอไข่นอหนู สามศูนย์เจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานคร สำหรับเลขลอตเตอรี่ท่านอ้นซื้อครั้งแรกในชีวิตนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาล สองใบ คอหวย แห่ส่อง และซูมเลขเด็ดค่ะ สำหรับเลขอาจารย์ไอติมปังไม่แผ่วนะคะ อาจารย์ไอติมเรือนนาคาในแนวทางเลขเป๊ะเวอร์มาสี่งวดติดแล้วค่ะ เป็นเลขที่วนเวียนนะคะ วันเกิดเบอร์โทรแล้วก็อายุพศเกิด ตรงหมดทักว่างวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ อยากได้โชคเอาตัวเลขที่วนรอบตัวจุดธูปแล้วก็มาตรงพอดี พูดแล้วก็ขนลุกรอบที่ร้าน เลขธูปได้ หกสามสอง เลขสองตัวที่จะเป็นเลขท้ายข้างล่าง เลขที่ชอบที่สุดก็คือ หก อยู่หลักหน่วยได้แก่ สองหกสามหก เลขพัวพันตามที่หมอดูทัก สามหก คืออายุ สองสาม เลขวันเกิด สองหก เลขท้ายเบอร์โทร สำหรับเลขน้องกระดิ่งอ๋อมสกาวใจ ปล่อยเลขน้องกระดิ่ง อาทิเช่น แปดศูนย์หก ศูนย์หก แปดศูนย์ แปดหก ศูนย์หกแปด หกศูนย์แปด ห้าเก้าแปด ศูนย์เก้าห้า เก้าแปดห้าศูนย์ ศูนย์แปดหก แปดหกหกแปด แปดศูนย์หกหนึ่ง เป็นต้นค่ะ เลขเด็ดเชียงใหม่นะคะ งวดนี้ประชาชนยังคงซื้อเลขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จนหมดเกลี้ยงค่ะ เลขคศห้าหกหก ห้าหกเจ็ด ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสี่ หกหกหกเจ็ด สองสามสองสี่ อีกทั้งยังมีเลขวันสำคัญเดือนธันวาคม เก้าหนึ่ง เป็นวันรัฐธรรมนูญ สิบธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันพระเจ้าตากสิน ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี วันที่ ห้า ธันวาคม รัชกาลที่ เก้า ครบรอบ เก้าสิบหก ปี ยังมีเลขมงคลที่ยังคงมีประชาชนซื้อเก็บไว้เป็นสิริมงคลก็คือ ศูนย์ห้าศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์ ห้าเก้าแปดเก้า เก้าหกสี่ห้า ศูนย์เจ็ด สองหนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์เก้า ห้าเก้าหก ห้าหนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าสองหนึ่ง และ เก้าศูนย์แปด ค่ะ นอกจากนี้ยังมีคนหาซื้อเลขเบิ้ลที่แรงที่สุดก็คือ แปด เจ็ด และ เก้า บางรายซื้อก็คือ ห้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็มีนะคะ ซื้อ ห้าแปดแปด เจ็ดเก้าเก้า เชื่อว่างวดนี้เลขเบิ้ลมาแรง หวยงวดนี้ออกในวันที่ สิบหก ธันวาคม เลขคู่คือ เจ็ด เลขคู่มิตรคือ แปด และ เก้า จากการคำนวณ สอง ตัวนะคะ ประกอบไปด้วย เจ็ดแปด เก้าแปด สองเจ็ด หกเก้า แปดหก สองแปด เก้าสอง เจ็ดเก้า หกสอง เก้าสอง เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า ส่วนเลขเด็ด สาม ตัวประกอบไปด้วย หกสองเจ็ด เจ็ดแปดสอง แปดเก้าสอง เจ็ดแปดเก้า เจ็ดสองเก้า หกเก้าแปด สองหกแปด เจ็ดหกเก้า แปดแปดห้า ห้าห้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเจ็ดเก้า แปดแปดเก้า ค่ะสำหรับเลขเดือนธันวาคมนะคะ เกิดเดือนมืดวันปล่อยผีแรมสิบห้าค่ำเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมา เชื่อกันว่าเป็นวันปล่อยผีขอให้โชคลาภมักจะประสบผล เลขไอ้ไข่วัดโบสถ์ราชศรัทธาตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ พบเป็นตัวเลขสามแปดสี่และสองตัวเลขน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์เห็นเป็นตัวเลขสามตัวได้แก่ศูนย์เก้าหก เจ็ดสามหนึ่ง บางคนเห็นเป็นเลขสองตัวก็คือสามสองค่ะ เลขต้นกล้วยน้ำว้าแทงปลีกดอกบัวออกเครือกลางต้นนะคะ ชาวบ้านเชื่อนางตานีมาให้โชคลาภค่ะ ได้แก่เลขสามตัวเห็นชัดๆก็คือสามเก้าสามค่ะ เลขเด็ดนะคะ เลขบวงสรวงครบหนึ่งปีอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี ชาวบ้านแห่สองเลขหางประทัดหมื่นนัดปรากฏว่าเป็นตัวเลขเจ็ดสามสองแล้วก็สี่เก้าค่ะ เลขน้ำตาเทียนปู่ฤาษีอาสมฤาษีเนนที่จังหวัดอยุธยานะคะ เลขเด็ดร้อยจับคู่เป็นกลุ่ม เลขเสี่ยงดวงเห็นเป็นตัวเลขหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็สามสองหกค่ะ เลขเบ้าหล่อพระวัดป่าเลไลอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี สร้างพระแบบโบราณ บดผงปั๊มเองหารายได้สร้างโบสถ์นะคะสองเลขได้เห็นก็คือเลขหนึ่งสี่แปดเจ็ดสองที่มองเห็นได้เด่นชัดเลยค่ะ เลขบวงสรวงท้าวจตุโลกบาลสี่องค์นะคะ เกจิดังล้านนาอายุหนึ่งร้อยสามปีห้าแผ่นดินทำพิธี เลขโผล่เห็นชัดๆสามตัวก็คือหกสองสองแล้วก็เจ็ดศูนย์หกค่ะ เลขทะเบียนรถจักรยานยนต์งูน้อยโผล่เลื้อยบนตะกร้าหน้ารถนะคะ โดยรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ ทะเบียนรถ ขอไข่ต่อเต่าสบฤษีสี่ห้าห้าเพชรบูรณ์ อายุคนขี่คือสามสิบห้า ส่วนแม่เป็นเจ้าของรถอายุหกสิบเอ็ดค่ะ เลขครอบครัวจอมปลวกแปลกนะคะ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดพะเยามีต้นจามจุรีหรือว่าต้นฉำฉา ขนาดห้าคนโอบอายุร่วมร้อยปี โดยมีครอบครัวจอมปลวกพ่อแม่ลูกเก้ารังสุกใต้ต้นนะคะ ชาวบ้านแห่ไหว้ขอโชค เล็งเลขเด็ดซื้อหวย นับรังจอมปลวกทั้งหมดเก้ารัง ตีเป็นเลขเด็ดนะคะ สองตัวก็คือสองเก้า สามตัวก็คือสองแปดเก้า และก็สองเก้าแปดค่ะ เลขเด็ดบวงสรวงแม่ย่าศรีปทุมมา แม่ย่าศรีเมืองร่างทรงพญานาคจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สองเลขเด็ดนะคะ ที่ธูปมงคลได้สามตัวก็คือสองศูนย์แปดค่ะ เลขเด็ดธูปประทัดพิธีอัญเชิญเจ้าพ่อม่องไล่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กลับบ้านชาวบ้านเชื่อความศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานให้สมหวังได้เลขก็คือสองสามและสามสามค่ะ เลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะงวดวันที่สิบหกธันวาคมจัดให้จุกๆห้าฉบับค่ะ ส่องกันตาแตกเลยแฟนหวยต่างเฝ้าจับตาลุ้นรางวัลในงวดนี้มีเลขสองเจ็ดสาม สองสี่สอง ห้าสามสอง หกสองเจ็ด สี่ห้าสอง แล้วก็เจ็ดหกค่ะ เลขจอมปลวกรูปเศียรพญานาคให้โชคยกหมู่บ้านจอมปลวกสุดแปลกลักษณะคล้ายเจดีย์ ชาวบ้านแห่ไหว้หอบดอกไม้ธูปเทียนขอเลขเด็ดนะคะ เลขเด็ดได้หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่จุดธูปเสี่ยงทายปรากฏเลขสี่เก้าห้าค่ะ เลขปู่เต่าดำใหญ่ที่อุทัยธานีน้ำหนักกว่าหกกิโลกรัมนะคะชาวบ้านแห่ขอโชคลาภค่ะเลขเด็ดโผล่ชัดมากอึ้งมียันมหาอำนาจใต้ท้องชาวบ้านจับเต่าชั่งน้ำหนักได้ หกจุดสอง กิโลกรัมความยาวสามสิบสองเซนติเมตรกว้างยี่สิบเก้าเซนติเมตรค่ะเห็นเลขใต้ท้องหนึ่งเจ็ดบางคนเห็นเลขเป็นหนึ่งสองส่วนบางคนเห็นเป็นเลขห้าเจ็ดแล้วก็สองสามค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ